สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ RV ครับ ก็การแข่งครับเป็นไงนะ ทีมไทย ไทยก็ไทยมั้ง น่าชนะแหละ อันนี้ก็ มาพูดถึงกิจกรรมวันนี้มีอะไรมั่งก็ มีนะ99 บาท ได้หลายตัวเลย กิจกรรมเยอะแยะหมด มีหลายอย่างเลยนะ โอ้โห ถ้าใครแบบ อยากจะสุ่มนะก็แนะนำก็โอ้โห เนี่ยดีนะหนูได้ไว้เล็กก็ดีนะ ผมชอบ <laughs> แล้วก็มีนี่ด้วย นี่ อันนี้ก็ วันโหทำไม่ได้หรอก ผมไม่ได้มีเวลาเล่น เนี่ยถ้าให้ได้ทำก็ทำได้ อันนี้ก็ มารับในวันพรุ่งนี้ เดี๋ยว วันนี้ 31 เดี๋ยวมารับพรุ่งนี้ นี่ไง รองแชมป์ ของไทยอะ ไทยแชมป์ก็ได้นี่มา ไม่รู้ว่าปีนี้จะแจกตัวเปล่า น่าจะแจก ตัวแบบตัวดีๆเลยอะ หมดทุกตัวนี่แชมป์ ให้เข้าไปเล่น เราก็ได้แล้ว เราก็ได้แบบ ได้อะไรนะ เอฟเฟกต์มั้ง เอฟเฟกต์สังหาร ถาวรละ น่าจะสวยอยู่ นี่ก็ใครยังไม่ไปเล่นก็ ไปเล่นนะครับ ทันอยู่ หรือวันที่ 7 เนอะ จะแลกได้อยู่ อันนี้คูปองฉลองสกิน อ๋อ รุ่นรับ อ๋อ บัตรทดลอง ก็เอารูปแล้วกัน ถ้าใครอยากจะได้รูปสำหรับคริสต์มาส อันนี้ก็มี ผมไม่ได้เล่นแล้วโห แต่ใครเล่นก็ ดีป่ะ โอ้จะกินฟรีเหมือนเดิม กรอบรูป เล่นไม่ทันละ จบ ลำโพง ไม่น่าจะทัน ก็มีกิจกรรมก็มีแค่นี้ แล้วเราก็ มีกิจกรรมนี่ มีอีกอันหนึ่งคือกรอบรูป เนี่ยไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กหรือเปล่า เลื่อนไปปุ๊บ น่า ตัวป่ะ ไม่รู้เขาเห็นเปล่า ผมอัดวิดีโอไม่รู้เห็นเปล่า แต่ในนี้ถ้าใครก็เล่นได้นะ <laughs> เนี่ยนะครับ กรอบรูปสวยๆทั้งนั้นเลยครับ ก็ เล่นได้ นี่ซีซั่น 7เนาะ นี่กรอบรูปอะไรนะ ผมอ่านไม่ค่อยออกเลย เสียดาย นี่สวยทั้งนั้นเลยนะ ดูดิ โอ้โหสวย โอ้โห ของรางวัลเต็มหมด ก็ดีนะ ถ้าคนอยากจะสุ่มจริง
I will make your death so beautiful.
โอ้ โอ้ฉลองปีใหม่แล้วจุดพลุไปแล้ว
There is no
ทุกคนเตรียมพร้อม
I want this to be fun for the both of us.
โอ้ นี่ไงกล่องใครมันเริ่มมาก็มาตรงนี้ได้ครับ อยากได้ skin ดีๆก็เยอะเนี่ยโอ้โห
Christmas Gift Express.
คลิปมาก โห
Pouring down in torrents.
กลับมาเรื่อยเลย skin
Christmas gifts are being delivered. This is yours,
นี่ซานตาคล อส
yours, and yours too.
I will make your death.
ตามมาเยอะแยะเลย
I want this to be fun.
ต้องมีสองร่างด้วย
Relax. I will make your death.
I write my own destiny.
ดาบในมือ
ซีซั่น40 ซีซั่น
ข้าจะเป็นผู้แบกรับบาปทั้งหมด ข้าจัดการได้นะ
43 นั่นนะ นี่คืออะไรอ๋อพร ซื้อได้5กล่องถึงเท่าไหร่เนี่ย250ใครอยากจะมาลุ้นก็ซื้อได้ โอ้โหคลิปมาก ผมนี่150 150จะเป็นนี่ โอ้โหซื้อไม่ได้ซื้อไม่ได้ไม่มี <laughs> 0 บาท ใครก็มาดูก็ดูได้นะ ใครอยากจะซื้อ นี่ตรงนี้ไม่ค่อยจะสุ่มเจอเลย10 บาทเกือบหมดเวลาแล้ว บักแล้วมั้งเนี่ย โอ้ตัวผมยังเหลือเยอะเลยที่จะต้องสุ่ม ใครอยากจะซื้ออะไรก็ซื้อได้นะ อ๋อนี่
I will make your death.
อ๋อมี สองร่าง
So I want this to be relax.
เพื่ออะไร
I want this to be fun.
เพื่ออะไร
Relax. I want this to be I will make your death.
เพื่ออะไรมีสองร่าง
Relax.
ร้านเพชร โอ้ ได้สมมาเสียได้ แต่ก็ต้องมาสุ่ม เดิม7 วัน7 วันแนนเดียว <laughs> แต่มันเดียว แลกอะไรได้นะ <laughs> แต่ไม่เห็นนะเหลือ2อันที่เหลือหมดมีผมมีครบแล้วดูดิ เอามาทำไมก็ไม่รู้ นี่เป็นไงบ้างก็ ใครสนใจ กิจกรรมไหนหรือของรางวัลอันไหนก็ ซื้อเลยนะก็ไปอุดหนุนเขาได้ การีน่าด้วยอ่ะ ก็อยากให้ไปเล่นนี่มากกว่าไปลอง เล่นตาหนึ่งเพื่อรับนี่แต่ไม่รู้ว่า การีน่าเขาจะแจกเปล่าเคยฉลองแชมป์ไหมไม่รู้จะแจกอะไรหนักๆหรือเปล่าก็ต้องมาดูอีกรอบหนึ่ง ก็เรามาดูกันว่าเขาจะแจกดีเปล่าแต่ที่รู้เนี่ยแจกวันพรุ่งนี้อ่ะ วันนี้วันที่1พอดีก็ฉลองก็รับ skin นี้ไปพร้อมกันเลย แต่ผมน่าจะมีนะตัวเนี้ย เดี๋ยวมาลองเล่นว่าจะกินถ้วยปะ ไม่แน่แต่ลองเล่นเพราะว่าเดี๋ยวดูก่อนว่าว่าง <laughs> เพราะผมไม่เคยเล่นจับตัวนี้เลยเดี๋ยวลองดูว่าจะเล่นดีไหม มันจะโหดหรือเปล่ามันแทงหรืออะไรเนี่ย support เนี่ย ใช่ปะ น่าจะใช่เพิ่งได้มาแบบฟรีๆอะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะเล่นดีป่ะนี่ คือตัวนี้ครับก็ไปรับได้วันที่1พรุ่งนี้ละคือพรุ่งนี้เดี๋ยววันนี้ก็ลงคลิปแล้ว เดี๋ยวเรามาเล่นกันดีกว่า ไม่ว่างนะถ้าผมว่างนะแต่วันนี้ก็แค่นี้ครับขอบคุณครับที่ติดตามถึงทุกวันนี้ ก็เพิ่งทำ ช่องประมาณเดือนมิถุนามั้งก็ฝากติดตามนะ ก็ได้ประมาณนี้ก็ล่าสุดก็30 คนก็ แบบ ลงวีโอก็50 กว่ามั้ง รายการวีโอที่ลงไปก็ วันนี้ก็ขอ ปีนี้ก็ขอให้มันผ่านเรื่องดีๆหรือเรื่องร้ายๆก็ขอให้มันผ่านไปเดี๋ยวเรื่องดีๆก็เราเริ่มต้นใหม่ปีหน้า ก็ขอบคุณครับเดี๋ยวปีหน้าขอฝากติดตามผมต่อไปนะ พยายามทำคลิปต่อไปก็เป็นกำลังใจให้ผมเลยครับในปีนี้ ปีหน้าเราเริ่มต้นใหม่มีอะไรก็ ขอให้คนดูเจอสิ่งดีๆ หรือ เจอสิ่งที่อยากจะทำก็เต็มที่นะครับถ้ามีคน แบบสนับสนุนก็เต็มที่เลย แล้วก็มีอะไรก็คุย คุยคุยไป ก็ฝาก ขอให้โชคดีครับเจอสิ่งเรื่องดีๆ ในชีวิตที่ผ่านมา บ๊ายบาย ไปละ บ๊ายบาย